สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันที่ 8 นะครับ พฤษภาคม 2568 นะครับ วันนี้ก็ฝนตกนะครับ ฝนตกลิ้นพร้อมนะครับจะมาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณพ่ออุดมนะครับ คุณพ่ออุดมเมื่อกี้ก็โชคดี 88 อยู่นะครับ แต่ว่า 06 คุณพ่อว่ามันจะไปซ้ำกับเลขอาจารย์ดัง คุณพ่อก็เลยบอกให้นะครับ คุณพ่อก็เสียดายอยู่นะครับ มาตามต่อนะครับสำหรับงวดวันที่ 16 นะครับ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับ คุณพ่อเพิ่นจะมีแนวทางให้เด็กตัวใดนะครับ รอแป๊บหนึ่งเด้อครับเด้อ คุณพ่อก็ซีเขาเรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับเพิ่นก็ซีเขาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ฝนก็ตกนะครับฝนตกนิดนิดนึงครับ ฝนตกก็ได้มากคือเก่านะครับ จะมาตามตัวเลขแนวทางของคุณพ่ออุดมให้ต่อนะครับ
โอ้แต่ว่า โอ้ยก็แม่นแต่ว่า
พอนั่งอยู่รถนี่แหละมันยังสว่าง
ว่าสิ อันนี้อยู่ว่าสิ
เสียดายว่าพ่อเมื่อกี้06พ่อประกล้าเอ้ยเนาะ
บ่กล้าเอ้ยแต่ว่ามัน เลย ก็เลยไปกันไว้88ก็พอได้ทุนคืนอยู่ดอกหวะ
ครับ ครับ
บ่ได้นี่ก็ได้ทุนคืน
ก็ถือว่าโชคดีเนาะพ่อเนาะ
เออ
ครับก็ถือว่าดวงเฮามีอยู่จั่งซี้แหม
สองงวดแล้วได้แต่ว่ามันหั้นบ่ได้หลายเรา
ครับ
ถึงทุนก็บ่มีหลายเนาะ
ครับ
คันแม่น เว้าแล้วก็มาศูนย์อยู่แล้วแต่พ่อว่า50 50เออ05เลยก็ได้ ก็01 07
ข้ามบ่พ่อ
08 05เนาะ
ครับ <laughs> เสียดายอยู่ผม
เออกับ 03กัน8แหม
แม่นอยู่ครับแม่นอยู่
นี่ล่ะคันให้เลขอ้อมไว้ยามใดนี่มันสิออกเลยกลางพุดโลด
อืม
แต่ว่าคือว่า อัน มันดังอยู่เลข6006นั่นดังอีหลี แต่ว่าคน คันผู้ลางคนก็ลืมก็บ่ซื้อ
ครับ
ก็บ่ถือก็ถือว่าดวงเนาะ ถือว่าดวงเดะโชควาสนาคักเดะถูกเลขก็ได้
เป็นบุญเป็นกุศลเนาะพ่อเนาะเงินเทวดานะครับ
ตั้งแต่ บอก โตคักๆบัดสิซื้อก็ยังบ่ซื้อ
ครับ
<chuckles> เพราะว่าดวงเราบ่ ได้เนาะ
ยังบ่มีโชคถือว่ายังบ่มีโชคเนาะพ่อ
แม่น
ก็บ่เป็นหยังผู้ใดยังบ่มีโชคก็งวดหน้าก็ขอให้โชคดีเนาะพ่อเนาะ
เออ นั่นแหละ
ครับมาตามต่อกันนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อฝันอยู่บ่พ่องวดนี้ฝันดีบ่
แต่ว่าฝัน มันก็บ่ มันแต่ว่าฝันเกี่ยวแก่กับของบ้านเก่าอยู่
ครับ
แต่มันเป็นคล้ายๆเป็นตมดำๆบัดนี้มันอยู่กับถนนเส้นใหญ่เดะมันทางอยู่บ้านมันสิไปเส้นกรุงเทพเมืองเลยเนาะ
ครับ
กรุงเทพเมืองเลย อันปรากฏว่าดินโคลนนั่นดำๆมันสิไปอั่นเผลอกับอั่นถนนใหญ่แหม พ่อว่ามัน ถนนน่ะมันสิเป็นหนึ่งบ่มันเป็นจั่งใดวะ พ่อมัก61เลยเดะงวดนี้
ครับ
61เลยเดะ
ตีจากความฝันบ่
เพราะว่าโคลนนั่นมันเป็น6เดี๋ยวนี้
ครับ
ถนนก็เป็น1
พอตีในความฝันแบบนั้น น่าจะเป็น61
แม่น 61เลย
ครับ
นี่
สูตรคำนวณพ่อมันตรงกันบ่ มีบ่เลข
มี
บ่ครับ อ้าวพอดีความฝันกับสูตรหวยคำนวณตรงกัน
61
<chuckles>
61แล้วก็ไอ้กับมัน8 812 821 3ตัว
พ่อ พ่อเล่าความฝันใหม่ก่อนนะครับ ได้ไปบ้านเก่าจั่งซี้แม่นบ่
ไปบ้านเก่าแต่ว่ามันไปเห็นปลาโคลนตมแหมโคลนตมแหม
ครับ
ว่าคล้ายๆมันไหลสิไปทับถนนแต่ว่ามันสิมีอั่นรอยคือจั่งว่ามันสิ ฟูขึ้นไปทับถนนเขาแหม
ครับ ครับ
เพราะว่าโคลนน่ะมันคำว่าโคลนดำๆน่ะมันเป็นโคลนตมโคลนมันต้องเป็น6เพราะว่ามันเป็นเลข6มันดำเลข6มันก็มาสีดำคือกันเนาะ
ได้ไปบ้านเก่าเลขตัวเก่าสิบ่มาอยู่บ่พ่อ <chuckles>
ก็บ่แน่
ครับ
แต่ว่าคันเลขสูตรนี่มันมีอยู่ถ้าสองตัวนี่มันเป็น98แต่ว่ามันไปตรงกับทับเลขอันอาจารย์เพิ่น
ครับ
98
ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันตรงกันพอดีจั่งซี้แหม
แต่ว่าคันมันสิเป็นอั่น98ก็บ่เอา
ครับ พ่อจะเอาตัวใดบัดนี้
99
99ไปเลย
เออคืองวดว่างหนึ่งพ่อว่ามันสิเป็น 99มันเป็น88
ครับ ครับ อืม
ถ้าเลขเบิลเดะ
ครับ ถามมาเบิล
มันจะออกไป99
อืม แต่สำหรับคุณพ่อตีในความฝันก็คือ61
แม่น
ครับ
เพราะว่ามันสิบ่กลับซ้ำ
6 ฮะ
ตรงๆเลยน่ะ
เอาตรงๆเลยบ่พ่อ
เออ
<laughs> สาธุเด้อพ่อเด้อ
กับอันหนึ่ง
ครับ
บัดนี้มีตัวหนึ่งคันว่าไปบ้านเก่าก็ได้แต่ว่าเอา49เลย
61กับ 49ครับ
เออ นี่ล่ะมันมีเก่านำนะ
ครับ 61 49 99
เออเอา 49 กับ99กับ 61แต่ว่าพ่อเน้นๆให้เน้นเน้นๆคือ49กับ61
ครับ ครับ เอา ครับ
นี่ล่ะสองตัวนี่
สองตัวพอมาแค่นี้
เออ
สามตัวพอมาตัวใด
สามตัวก็มันก็สิเป็นมีศูนย์บ่
บอกครับ อาจจะเป็น 099 061 049นี่บ่พอ
แม่น เออ
แต่ว่า049ตรงกับความฝันมีคนหนึ่ง <laughs>
แต่ว่าพ่อเห็นเขาว่า4กับ9บ่มานำกันว่าซั่นมันแม่นบ่ พ่อว่า
เป็นไปได้หมดเนาะพ่อเนาะ
มันต้องมาได้
ครับ
คันมาก็มา49จั่งซี้เลย
อืม
49กับ61เลข
49 61 99 ถ้าหลักร้อยก็เอาศูนย์ใส่
คันถ้า 6 61นี่คันถ้ามันบ่อยู่นี่ขึ้นแต้มมันคือ71 ไปจั่งซี้
ครับ
เท่านั้น
ให้กันคือ71
เออ
ครับ
พอบางมาอันพลาดมันก็พลาดไปแต้มหนึ่งแหม
ครับ มันเคยขึ้นเคยลงสิบ่พ่อ <laughs> ให้กันไว้เนาะพ่อเนาะกันเสียเที่ยว
เออ นั่นล่ะ คันมันบ่มาตรงๆ7 โอ้61ก็ไป71จั่งซี้แหม
ครับ
แต่ว่าพ่อว่าบ่ให้กลับเดะนี่49คือ49 61ก็คือ61ไปเลยแหม
ครับเอาตรงๆเลยแม่นบ่พ่อ
เออคือกันกับให้ศูนย์ศูนย์นั่นศูนย์นี่น่ะเพราะว่าบ่ให้ศูนย์นั่นหลักหน่วยมันให้ศูนย์เป็นศูนย์หลักสิบซ้ำแหม
อืม ครับบ่ต้องกลับเลย <laughs> ก็เสียดายเนาะพ่องวดที่ผ่านมาเนาะผัดข้ามไป
61แหม มันย้าน FC ได้เงินบ่นั่นน่ะ
<laughs> เอา กะเบิ่งงวดนี้ก็ขอให้เพิ่นแก้ตัวเนาะพ่อเนาะ
เออ
มันเป็นความฝันของคุณพ่อพร้อมนะครับก็เป็นสูตรหวยคำนวณมาร่วมกันนะครับ
บาดนี้
ครับ
กับอีกอันหนึ่งบัดนี้
ครับ
พ่อสิบอก เลขจุดธูปนั่นเด้อ
ครับ
ไอ้ คันมันคันเที่ยซุมนี้มันเป็นลางเนาะสองตัวนี่แหม
ครับ ครับ
ถ้ามันเป็นลาง ให้ซื้ออั่น580นั่นแหม80
พ่อไปจุดธูปขอเพิ่นบ่ครับ
เออแต่งวดนั้นล่ะเพราะว่าถ้ามันมางวดืนี้
อ มเผื่อมันมางวดนี้
เพราะว่างวดนั้นก็ให้ไป08อยู่แต่ว่ามันมา 88แม่นบ่
ครับ ครับครับ
มันบ่หนีจากธูปเดะนั่น
ครับ
แต่เราบ่ได้ตีเลขเบิ้ลไว้ซื่อ
อืม
คันมันตีเลขเบิ้ลไว้นำก็มี88 55 00แม่นบ่ล่ะ
บ่แน่มันอาจจะขึ้นทางเทิง สองตัวนี่อาจจะเป็นข้างล่าง
เออ นั่นล่ะสองตัวเพราะมันใจล่างเดะนี่
ครับ
เพราะ
เดี๋ยวผมเอาสมุดมาจดครับเดี๋ยวพ่อ
<laughs> มันอยู่กับดินกับคนแหม พอดีอั่นตื่นขึ้นสีข้าวแล้วเพราะว่าช่วงบ่ายมันสีบ่ได้มันฝน
แม่นะครับฝนตก
ก็เลยเฮ็ดไว้แต่เช้า
ฟ้าก็ร้องไหม
เลยไปส่งไว้แต่เช้าแล้วก็ ค่ำมามันก็สบายแหม
ครับ จบตะเวนอยู่เนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น ถ้า8มาก็เพราะว่า มันต้องเป็นนี่ล่ะ
เลขธูปบ่ครับ
5อ้อตัว8008เนี่ย
850 อืมครับ
มันสิมีศูนย์อีกนะ คันสมมุติว่ามา
ถ้าเป็น3ตัวพอว่าตัวได้ก็ครับ
เพราะว่าคันบ่แม่นบ่หาบ่ติดก็ เป็น2ติดโอ้เป็น4ติด
ธูปพ่อตัวเด็กก็ครับ
ธูปนั้น 580
580 ครับ
นั่นล่ะคันสมมุติว่าหาบ่มานี่ก็สิ4ติดมา
ครับ
เอาเป็น8 0 408จั่งซี้ก็ได้480 480จั่งซี้ก็ได้
ครับ
ถ้ามันเป็น อันนี้นี่ล่ะ
แล้วลดแต้มหนึ่งสิบ่พอ
แม่น
480 580 480
ถ้า บ่มาตรงๆนี่ล่ะ
ครับ สำหรับ2ตัวพอวบ่ให้กลับก็คือ61
สองตัว สองตัว61กับ49เท่านั้น อัน99นั่นพ่อกันไว้ซื่อดอก99นี่
แล้วพอมั่นใจตัวนี้นะครับ
เออมั่นใจสองตัวนี่ล่ะ
ครับ
อันสองตัว
เนาะ พอเว้าไว้ก็ให้กันไว้เผื่อมาเบิ่นเนาะพอเนาะ
เออ กันไว้คานเบิ้นนะ
ถ้าเบิ่นก็น่าจะเป็น99
แม่น คันมาสิมาล่างนี่ล่ะซุมนี้เพราะว่ามันสิไปหาล่างนี่ล่ะ
ครับ ก็ขอให้ FC เพิ่นน่ะ โชคดีเนาะพอเนาะ
ครับ
งวดนี้
อยากให้ FC เพิ่นได้อยู่แต่ว่าพ่อ
ครับ
บัดเวลาออกอันนี้ไปกันงวดนั้นก็8 84เนาะมันก็ออก85
ขึ้นแต้มหนึ่ง
มันมี 8 84อยู่คู่หนึ่งอยู่พ่อให้ไปงวดนั้นมันออก85แหม
ครับ
บัดนี้งวดว่างหนึ่งนี่ก็ ให้ไปศูนย์อ้อมเบิดอ้อมไปเบิด คันบ่ออกไปก็เว้าได้เดะแต่ว่ามันเป็นหยังล่ะพ่อก็งึดอยู่เดะ06นั่นน่ะ
เพิ่นเข้ามาบังฮะ
มันถึงมันได้ยินว่าอั่นอาจารย์นั้นอาจารย์นี้เพิ่นก็ออกนั่นล่ะอันหนึ่งก็ได้
ครับ
แต่ว่าก็เลย
ก็เลยบอกกล่าวเอา
บ่กล้าสิเว้า
ครับ
ก็เลยอ้อมไว้แหม
ครับ
เห็นบ่พ่ออ้อมไว้เบิดเดะ01 07 05 08เนาะ มันอ้อม6ไว้เบิดแล้วแหม แต่ว่าโอ้ มันเป็นจั่งใดก็ยังบ่ให้ แบบออกปากออกมาโลดอยู่ว่ามัน รู้อยู่เดะแต่ว่า
ครับ
49กับ61น่ะพ่อให้เน้นๆเลยเด้อน่ะ49กับ61น่ะมันเข้าความฝันเดะนั่น
ตรงกับความฝันพอดี
นี่ตัวนี้ แม่น
99คือตัวกันไว้เนาะครับเนาะเผื่อมันเบิ่นมา
แม่น เพราะว่าคิดว่ามันสิบ่ได้กลับเดะน่ะ คันมันมา คันมาทรงนี้เลยน่ะ
บ่ให้กลับเลยเนาะ
บัดนี้ อัน3ตัวน่ะ48นี่ก็ ตัดเล่นนำได้น่ะ
อ๋อ สี่
48น่ะ
ครับให้ตัดเอา3ตัวนะครับเนาะ 48 58
เออที่ ตัวพ่อมักอีหลีก็คือใจ48กับอัน08นั่นล่ะคันตัดอะ
แต่ว่าพ่อคิดว่ามันจะเป็นข้างบน
แม่น
ครับ อ่ะพ่อเพื่อ FC เป็นโชคดีนำนะครับ อ่ะ
อยากให้ถูกอยู่แหล้วพ่อ
ครับ
บ่ใครอยากซื้อนำเดะให้ไปแล้วเพราะว่าย้านมันไปขัดลาภ
คัดดวงเพิ่น
เออ สิบ่ใครซื้อคือถูกก็ให้เพิ่นถูกเลยเดะ
ครับ
พ่อก็สิซื้อตัวอื่น กันไว้นะ
61กับ49บ่ให้กลับเลยเอาตรงๆ
แม่นคันมาก็มาจั่งซี้เลยล่ะเลข
ครับ
เพราะว่าความฝัน มันสื่อใน
ครับ
ความฝัน
ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณพ่ออุดมนะครับประจำงวดวันที่16พฤษภาคม 2568นะครับ
เพราะว่าไอ้ ตามปกติเนี่ย
ครับ
ตามปกตินั่น4กับ5นี่ มันจะบ่มีดอก
ครับ มันจะบ่มาคู่กันบ่พ่อ
แต่ว่ามันบ่แน่มันดึงมาได้ตัวหนึ่ง
อืม ครับ
มันดึงมาได้ตัวหนึ่ง มันดึงเข้ามาได้ แต่ว่าตัวนี้มันมีอยู่ในสูตร ตัวนี้
ครับ
มีอยู่ในสูตรอยู่9ก็มี6ก็มี1ก็มี99นี่ก็มี99นี่มันติดมากับ88บางหนึ่งเด้เนี่ย
ครับ ครับ
99นี่
แต่ใจจริงคุณพ่อมั่นใจตัวใด
พ่อมั่นใจก็นี่แหล้วสองตัวนี้แหล้ว
ครับ61กับ49
เออ
ครับ
อัน99นี่
เพื่อเบิ้ล
มัน มาตามสูตรถ้ามันเบิ่น
ครับ ครับ
มันเบิ่นต่องวดอยู่เดะ
ครับ
เลข มันเบิ่นต่องวดอยู่ อาจสิเป็น คันหาบก็ มันบ่ใครหาบดอกเลขกัน
ครับ
รัฐบาลก็ขายกันมันส่วนมากมันสิเบิ้ลหลังเบิ้ลหน้า
ครับ
มันสิจับยากมันสิจับคู่ยาก
อืม
ถ้าหาบนี่มันก็เป็นเลขธรรมดาแหม
ครับ
มันสิจับตัวใดใส่ก็ได้ แต่เลขเบิ้ลนี่กันมันก็โดนๆออกเทื่อหนึ่งแต่ว่ามันก็ซื้อง่ายซื้อบ่เปลืองเงินแม่นบ่ล่ะ
ครับ ลงทุนหน่อยบ่พ่อ
ลงทุนน้อยได้
อืม
แต่ว่ามันได้ก็อย่า เรา กันไว้ตัวละ10 10คูณ10จั่งซี้ตลอดนี่ก็ได้นี่99นี่เอิ้นเลขเบิ้ลเนี่ย
ครับ บ่ต้องเน้นหลายครับ
10ตัวก็
อืม
ตัวละ10คูณ10นี่มันก็200เนาะ
ครับ
กันไว้กัน
กันพลาด <chuckles> กันเสียเที่ยว <chuckles>
เพื่อว่ามันไปอะ เออมันไปได้ทุกงวดล่ะ
อ่ะก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณพ่ออุดมนะครับ อ่ะคุณพ่อขอบคุณหลายๆพ่อ ขอบคุณครับพ่อครับ
ที่ ร่ำๆรวยๆเด้องวดนี้เด้อ
ครับงวดนี้ขอให้โชคดีเนาะพ่อเนาะงวดเมื่อกี้พ่อว่าจะให้06พ่อก็บ่กล้าบอกเพิ่นว่ามันเจอ
เออให้โชคดี แม่นอีหลีพ่อ
มัน ครับ
บ่หยังสิบ่ให้เนาะพ่อให้อ้อมไว้เบิดแล้วเนาะ
ครับ
อ้อมตั้งแต่01 02ก็บ่เอา04ก็บ่เอา
ครับ <chuckles>
มันบ่มาอยู่แล้วเพราะ0 0 02 04น่ะ ก็ให้อ้อมไว้ <coughs> กันไว้เบิด
ครับ เอางวดนี้ก็ขอให้ FC เป็นโชคดีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ
ให้โชคดีมันหมาน
ครับ
ทุกผู้ทุกคน
อ่ะก็ขอขอบคุณคุณพ่ออุดมนะครับ
ครับ
อ่ะขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผู้ใดยังไม่มีโชคนะครับในงวดวันที่16ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเรือ16 พฤษภาคม
ให้โชคมันหมาน แต่ว่าพ่อก็
2568 นะครับ
บ่ได้ถูกหลายงวดแล้วเนาะมันก็สิบ่มีคนเบิ่งกดแชร์กดหยังหลาย
ครับ
ก็สิบ่
ก็บ่หยังงวดนี้ก็ขอให้เพิ่นมีโชคพอ
เออแต่ว่างวดว่างหนึ่งน่ะ
บ่หยังครับมันเป็น
มันใกล้เคียงคักอีหลีเดะ
ครับเสียดายเนาะพ่อ <chuckles> อ่ะผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภขอให้โชคๆมันมาเด้อครับเด้อ
แม่น แต่งวดนี้นั่น งวดนี้นั่นเลขกัน